การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกรายวิชา โรงเรียนบ้านบ่อทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม โรงเรียนบ้านบ่อทองมีการวางแผนงานโดยการประชุมคณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน เพื่อสร้างความตระหนักและรับรู้ปัญหาร่วมกันในการดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยเงื่อนไขความสำเร็จคือการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจน บุคลากรมีความรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ มีสื่อนวัตกรรมการสอนที่ดีและมีประสิทธิภาพ มีการวัดและประเมินผลที่ชัดเจน เป็นระบบ มีระบบการนิเทศติดตามให้คำแนะนำ ตลอดจนมีการประเมินผลการดำเนินงานและสรุปผลการดำเนินงานสู่เป้าหมาย คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้น โดยโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนระบุไว้ในแผนปฏิบัติการ คือโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นขี่ตั๊กแตนจับช้าง และโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โดยการดำเนินงานควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้นักเรียนทั้งในและนอกเวลาเรียน เช่น การสอนเสริมเพิ่มเติมความรู้ โครงการภาษาไทยทางอากาศ คิดเลขเร็ว ท่องสูตรคูณ สูตรคณิตศาสตร์ มีการตรวจสอบผลการดำเนินงานโดยการนิเทศจากผู้บริหารโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และได้รับการนิเทศจากคณะกรรมการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต สาม เมื่อพบปัญหาจากการดำเนินโครงการหรือกิจกรรม มีการรายงานโดยด่วนต่อผู้บังคับบัญชา มีการนำผลการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมเข้าสู่กระบวนการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อวิเคราะห์ผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วนำไปปรับปรุงคุณภาพการศึกษาเป็นนวัตกรรม ผลงานที่ภาคภูมิใจและวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผลจากความตั้งใจและร่วมแรงร่วมใจยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะตามมาตรฐานการศึกษา มีศักยภาพ นำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้นต่อไป